มาค่ะมาดูกัน เขาไพ่วันนี้ก็ดูยากอีกเหมือนเดิมค่ะ แต่มาดูกันค่ะว่าเจ๊จะเอาตัวรอดได้ไหมวันนี้ เปิดไพ่มาอย่างสวยเอาใบที่สองใบสองก็สวยค่ะป๊อกแปดนะคะป๊อกแปดสองเด้งเอามาลุ้นเจ้ามือไม่ให้เจ้ามือป๊อกได้กินนะคะโอ้โหแทงไป100บวกมา100ค่ะ ขึ้นมาเป็น250นะคะ ได้ทุนเราคือเราก็ได้กำไรอาตาต่อมาตานี้เจ๊ไม่มั่นใจปรับมาที่ bet 50 บาทเหมือนเดิมนะคะ จะแทงน้ำเงินค่ะ มาค่ะมาลุ้นไปด้วยกันเลย วันนี้เจ๊จะไม่เล่น bet เดียวนะคะ จะปรับขึ้นปรับลงค่ะเอามาดูกัน จะเป็นยังไง เอาไพ่ใบที่สองใบที่สองจะกี่แต้ม โอ้โห สวยค่ะ ป๊อกเก้านะคะเอาถ้าฝั่งแดงไม่ป๊อกยังไงเราก็ได้กินค่ะ สวย แต่เสียดายนะคะ แทงไปแค่50 บาทเองเอาบวกมา50ขึ้นมาเป็น300ค่ะมาตาต่อมา ตาต่อมาเจ๊ก็จะแทง สีน้ำเงินนะคะ100ค่ะปรับขึ้นมาเป็น100แล้ว ภาวนาให้ไหลน้ำเงินต่อนะคะมาดูกันค่ะ มาค่ะ มาลุ้นไพ่ไปด้วยกันเลยค่ะ ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงเปิดมา1แต้มกับ4แต้มไพ่ใบที่2 6แต้ม2เด้งเจ้ามือห้ามป๊อกนะ มาดูกันเจ้ามือกี่แต้ม ฝั่งแดงฝั่งแดง0แต้มเอาเปิดไพ่มาลุ้นไพ่ใบที่3นะคะไพ่ใบที่3เขาจะเท่าไหร่เอาเปิดเลยกี่แต้ม เรียบร้อยนะคะ โดนไปค่ะ โอ้โห คุณพี่ก็จั่วไพ่แม่นเกินนะคะ จั่วออกมาได้ไง7แต้มเอาตานี้แล้วก็จะแทงน้ำเงินค่ะ แทงน้ำเงินที่100นะคะ ยังยืนยันว่าจะเป็นน้ำเงินค่ะ มาดูกัน จะตัดให้เราจริงหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะ เขาไพ่วันนี้ก็ยังดูง่ายกว่าเมื่อวานอยู่นะคะอ่ะมาดูกัน เปิดมาโอ้โหสวยค่ะป๊อกเก้าสองเด้ง ถ้าฝั่งแดงไม่ป๊อกยังไงเราก็ได้กินอีกนะคะ สวย บวกมาอีก100ขึ้นมาเป็น300ค่ะ ไปค่ะไปกันต่อแบบนี้ค่อยน่าเล่นหน่อยค่ะตอนนี้เจ๊จะแทงแดงค่ะ แทงแดงด้วย100นะคะ น่าจะแบบเริ่มเป็นเขาไพ่ปิงปอง มาดูกันค่ะว่าจะออกแดงจริงไหม มาค่ะ มาเปิดไพ่กันเลย